เวลาทำวัดเลื่อนมาเป็นทุ่มหนึ่งค่ะ ก็มีแต่พระและฆราวาสไม่กี่คน รวมถึงพี่สองคนที่ถือศีลอยู่ในวัดคืนนี้ด้วย เสร็จแล้วก็ไปเวียนเทียนที่เจดีย์พุทธคยา ห่างไปจากที่นี่ประมาณ500เมตร เราก็เดินตามพระไป ที่เจดีย์มีคนเยอะมาก ที่น่าประทับใจคือ ขณะที่รอพระผ่าน ทุกคนพร้อมใจกันนั่งพนมมือกับพื้นค่ะ
นุ่นมาบ่อยใช่ไหมเวียนเทียนเชี่ยวชาญ
เวียนเทียนชอบค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่รออะรอ
อืมขนาดนั้น
จริง
ทำไมมันสนุกหรือเปล่าหรือมันอะไร
มันชอบนะว่าปกติเราเข้าวัดช่วงกลางวันใช่ไหมแต่ว่าพอการเข้าวัดกลางคืนมันหาน้อยมากที่จะมีคนหมู่มากเข้ามาแล้วแสงสวยมากแสงเทียนที่ทุกคนเดินรอบกันถ่ายรูป
อืม อืม เออเออใช่ใช่ถ่ายรูปสวย
แหนไม่ได้เข้ามากี่ปีแล้ว
ประมาณ เวียนเทียนครั้งสุดท้ายน่าจะ10 ปีที่แล้ว
จริงเหรอ
เออนี่ผมเป็นเด็กไทยหรือเปล่า
จุดธูปเก่งไหมล่ะ
จุดธูปห่วยมากฮะมีหน้าตอนแบบมันต้องจับปลายๆฮะเออถ้าเราจับตรงนี้มันก็จะจุดไม่ติดทำให้ทุกครั้งที่สวดมนต์เนี่ยไอ้สิ่งจะมี
ใช่ต้องจับแบบปลาย
แบบบวงสรวงหนังเงี้ยมีปัญหากับการจุดธูปตลอดเวลาแล้วก็ไม่เข้าใจทำไมฉัน <laughs> มีปัญหา
อย่างตะเกียนุ่นเวียนเทียนใช่ไหมก็ได้รับ
อืม
คุณยายจะสอนว่ารอบแรกให้นึกถึงพระพุทธรอบสองนึกถึงพระธรรมรอบที่สามนึกถึงพระสงฆ์
อ๋อ
นึกถึงอะไรหรือเปล่า
ผมมองคนรอบๆว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เราสนุกกับการสังเกตคนเนี่ยเออแล้วก็แบบว่าโอ้เออมีเด็กมีบางคนก็ตั้งใจมากบางคนก็
เออ
เด็กก็มาวิ่งเล่นกันตามภาษานะฮะแล้วก็ดูนุ่นดุนก็ดูตั้งใจมากเออ้
โอ
เออ
รอไงมันเป็นกิจกรรมที่แบบรอ
ก็ดีเราก็ พูดตรงๆอิจฉาเหมือนกันนะกับการที่ มีศรัทธาอะไรกับบางอย่างที่มันแบบไม่ต้องเฟกเลยเออแต่ในเมื่อไม่มีก็ไม่รู้จะทำไปทำไม <laughs> ก็เลยเดินดูคนอื่นดีกว่า เป็นไงครับนุ่นเมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เมื่อคืนเหรอคะ ดูเป็นคนดีมากเลย
<laughs> ทำอะไรก็ไป
<laughs> จริงๆนุ่นระแวงมากเลยนะเพราะว่า กลัวแบบกิริยาเราจะไปรบกวนจะมีคุณพี่สองท่านนะคะเขามาปฏิบัติแล้วเขาจริงจังมาก
อืม ครับ
อย่างตอนนุ่นเข้าไปหลังจากเวียนเทียนเสร็จใช่ไหมพอเข้าไปก็ เก็บข้าวเก็บของก็ทำแบบเงียบๆเพราะว่าพี่เขาเริ่มนั่งสมาธิแล้วก็นั่งนิ่งมาก แล้วก็อ่ะนั่งตามให้ก็อยากทำด้วยแหละก็นั่งนั่งไปสักครึ่งชั่วโมงก็อุ๊ยง่วงละหลับ
อืม
ก่อนหลับก็เห็นพี่เขายังนั่งอยู่นะ
อืมอืม
แล้วนุ่นก็หลับตื่นมา
กี่โมงเนี่ยตอนนี้
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนุ่นหลับ
นะฮะ
พอนุ่นตื่นมาประมาณเที่ยงคืนสะดุ้งตื่นก็เห็นพี่เขาหลับนะ
อืม
แล้วตื่นมาอีกทีประมาณตีหนึ่งพี่เขาลุกขึ้นมาสวดมนต์
อืม
โอ้ สักแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงแบบสวดจริงจังอะค่ะสวดเสร็จเดินจงกรมคือนุ่นจะตื่น
ตีหนึ่ง
ประมาณตีหนึ่ง
อืม
นุ่นก็หลับต่อตื่นมาอีกทีตีสามเห็นพี่เดินจงกรมอยู่แล้วก็มานอน ตีห้าเนี่ยทำอย่างนี้ทั้งคืนนะคือหลับประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็ไม่เดินจงกรมก็มาสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิเมื่อเช้าก็เลยมีโอกาสได้ถามก็เลยถามตรงๆว่าตั้งแต่นุ่นเข้าคอร์สปฏิบัติมาเหมือนกลางคืนแบบ
อืม อืม อืม
กลางคืนก็คือช่วงเวลาของการพักกลางวันก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ยแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เห็น ทำทั้งคืนนะคะ
อืม
นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตที่เคยเจอมาของสิงห์เป็นไงบ้างฝั่งผู้ชาย
<laughs> ผู้ชายฮะ
ที่เมื่อวานบอกว่าจะถ่ายรูป
ก็ถ่ายรูปก็ไปเวียนเทียนด้วยกันแล้วก็แต่พอหลังกลับมาที่วัดตอนแรกจะเดินไปถ่ายข้างนอกปรากฏไม่มีใครอยู่เลยเดินออกไปก็คง
น่ากลัวใช้ได้
น่ากลัวใช้ได้ฮะเลยกลับมานอนดีกว่าก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นเท่าไหร่ยกเว้นว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างหรู มีพื้นหินอ่อนด้วยแล้วก็สบายกว่าโรงแรมเมื่อคืนอีก
แรง เดี๋ยวเขาก็ว่าหรอก
อ๋อเอาเป็นการชื่นชมว่าทำเก็บวัดได้สะอาดดีนะฮะ
เราออกจากสังขะช่วงสายๆครับ แต่ก็ยังไม่กลับบ้าน เพราะว่ามีสถานที่ที่หนึ่งที่น่าสนใจระหว่างทาง ที่ผมกับนุ่นตัดสินใจว่าจะแวะไปดู
สิงห์พานุ่นแวะที่พิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำซึ่งอยู่ระหว่างทางที่เราจะกลับแถวอำเภอไทรโยคค่ะ
อีกชื่อหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นี้ที่เรียกกันก็คือ พิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด ซึ่งสร้างขึ้นโดยเชลยศึกที่รอดชีวิตชาวออสเตรเลีย ชื่อ J.G. Tom Morris เพื่อรำลึกถึงเหล่าทหารที่ทนทุกข์ทรมานจากการก่อสร้างเส้นทางนี้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทหารญี่ปุ่นสู้กับกองทหารอังกฤษในพม่าและต้องการรุกเข้าสู่อินเดียซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษ จึงตัดสินใจสร้างทางรถไฟที่มีความยาวประมาณ 415 กิโลเมตร จากอำเภอบ้านโป่งราชบุรี ผ่านพื้นป่าและภูเขาสูง ไปที่อำเภอตันบูชายัตในประเทศพม่า โดยใช้แรงงานเชลยศึกชาวออสเตรเลีย อังกฤษ ฮอลแลนด์และอเมริกามากกว่า 60,000 คน รวมถึงแรงงานชาวเอเชียประมาณ 250,000 คน เพื่อสร้างรถไฟสายนี้ให้เสร็จในเวลา 20 เดือน ตั้งแต่เริ่มต้นการเดินทาง เราเดินทางด้วยรถไฟสายธนบุรีน้ำตก ถ้าทางรถไฟสายนี้ยังคงสภาพสมบูรณ์และบางส่วนไม่จมหายไปในการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ เส้นทางรถไฟสายนี้ก็จะพาผมไปถึงด่านเจดีย์3องค์
เป็นไงนุ่นดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ส่วนตัวนะนุ่น เสียดายอะ ตอนที่แบบดูใน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น Presentation ใช่ปะในพิพิธภัณฑ์มาอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึก
อืมอืม
หลายๆอย่างเวลาเห็นภาพเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วก็เสียดายว่าทำไมคนเราไม่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์แบบเนี้ยอย่างนุ่นก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่แบบพอมาดูก็สะเทือนใจ
ประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ได้เรียนรู้บางอย่างแต่กลัวว่าพอกลับไปไปใช้ชีวิตแบบ คนเมืองปกติทำงานเดี๋ยวก็จะลืมไป ทำไงอะ
ผมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่า
ทำไงอะ
สิ่งหนึ่งที่ เราก็เดินทางไปหลายๆที่แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เห็นมาตลอดคือคราบของสงครามมักจะ ทิ้งรอยแผลสำคัญไว้เสมอ แล้วก็มีคนที่จำได้แล้วก็มีคนที่ไม่รู้เรื่องทุกที่ประเทศไหนก็ตาม แล้วก็มันก็ทำให้เกิดคำถามว่า เราไปสำรวจหลายๆที่ทั้งศาสนา แล้วก็เรื่องสงคราม ตกลงศรัทธาเนี่ย ศรัทธาในศาสนา และศรัทธาใน อุดมการณ์หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราฆ่ากันเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่า มันก็อาจจะไม่สิ่งเดียว100%แต่อาจจะมีจุดเริ่มต้นในจิตใจมนุษย์คล้ายๆกันก็ได้ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยพอเราไม่ถามกับสิ่งที่เราเชื่อเลยมันนำไปสู่ การกระทำเหล่านี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เขมรแดง เป็น ฮิตเลอร์นาซีหรือนี่ก็ตามอย่างที่นุ่นคิดคือทำไมมันยังเป็นอยู่ได้ ทำไมมันยังกลับมาอยู่ได้
อืม ทำไมเราไม่เรียนรู้จากความสูญเสีย ที่มาเห็นเนี่ยเห็นไหม
อืม
คือครอบครัว คนที่เขาแบบเสียชีวิตที่เนี่ยเขาก็กลับมา มันแย่แต่เราก็ไม่ได้เรียนรู้จากมันแล้วก็เกิดเหตุการณ์เงี้ยซ้ำซ้ำ
ใช่ที่ประหลาดอย่างนึงคือคนอย่างพวกเรามาถึงก็โหแย่ว่ะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากอะไร
เออ
ลองเฝ้ามองสังคมตัวเองตอนนี้ เมื่อ 5-6 ปีก่อนคนไทยก็ยิ้มให้กันตลอดเท่าที่จำความได้นะ มาตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเราก็เริ่มสงสัยว่า ในเมื่อ5 ปีก่อนเราคิดไม่ถึงว่าประเทศเราจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อีก5 ปีจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นไปมากกว่านี้อีก ก็กลัวเหมือนกัน
อยากให้สิ่งดีๆที่แบบ เราไปเจอมาเหมือนเมื่อวานเนี้ย
อืม
สังขละบุรี เมืองที่แบบ คนยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยเขารู้นะว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่เขาก็รู้สึกว่า สิ่งที่เขาเปลี่ยนมันจะไม่ฉีกหนีไปมากกว่านี้
อืมอืม
เหมือนที่ถามพี่วินว่าถ้าเกิดต่อไปสังขละเป็นเมืองท่องเที่ยวจะมีเด็กแต่งชุด คนมอญแล้วมาเก็บตังค์นักท่องเที่ยวไหมพี่วินตอบมาว่า
อืม
อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
หลวงพ่อท่านสอนว่าการทำแบบนี้มันไม่ใช่เหมือนพัฒนาแต่เขายังมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้อยู่
อืม
น้องยังอยากให้เป็นอย่างเงี้ยน้องรู้สึกว่าเมืองที่ไปมันดูสงบมันดูพอในสิ่งที่เขามีอ่ะ
อืม ใช่ก็ผมเลยคิดว่าอย่างที่กลับไปเรื่องเสาให้ยึดนะฮะเหมือนแบบสังขบุรีโชคดีที่มีเสาดีๆให้ยึด หลวงพ่อก็ทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังเยอะ ไม่รู้เราอาจจะต้องศึกษาโลกให้มากกว่านี้ถึงจะเข้าใจว่า อะไรทำให้ คนฆ่ากัน หรือว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรให้เข้าใจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่เห็นช่องเขาขาดนี่ก็ เส้นทางมันนะ
ใช้มือขุดนะฮะ เขาบอก450กิโลเสร็จภายใน2 ปี ตรงนี้ไม่รู้มีคน ตายกี่คน <laughs> ไปดีกว่า หายเหนื่อยยัง <laughs> สรุปทริปนี้ได้ เดินทางโดยมีเพื่อนเดินทางไปครั้งแรกก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับแล้วก็ยิ่งไปในประเทศไทยด้วยก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ไปในประเทศไทยเท่าไหร่ เชื่อว่า สุดท้ายเนี่ยบทสรุปก็จะเป็นอย่างที่เราคิดไว้คือ ผมคือเชื่อลึกๆว่าตอนแก่ๆเดี๋ยวผมก็คงหันไปพึ่งพุทธเองแหละ ตอนมีปัญหาชีวิตอะไรมากมายแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นธรรมชาติ มันยังไม่ ไปก็เพียงเพราะรู้สึกว่าควรไปแต่ไม่ใช่ไปโดยธรรมชาติ แต่ยิ่งเข้ามาในประเทศตัวเองแล้วก็ มีเงาสะท้อนจากคนที่เขาศรัทธาจริงๆอย่างนุ่นเป็นต้น ก็ได้เห็นว่าในอนาคตเราคงจะไปในทางนั้นแต่ก็ คงไม่ไปเพียงเพราะควรจะไปแต่ไปเพราะไปจริงๆ
มาทริปนี้รู้สึกว่า ความมีตัวตนของเราบางอย่างในบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเคยเข้าใจเราเคยรู้ จริงๆเราไม่รู้อะไรเลย รู้แล้วก็รู้แบบน้อยนิดรู้แค่เปลือก รู้สึกดีที่ต่อไปจากนี้คือการเดินทางที่จะได้ไป เรียนรู้อย่างแท้จริงเรียนรู้จากคนอื่น แต่บทสรุปที่ชอบที่สุดคือเมื่อวานนั่งมองร่างของ ท่านพระอุตตมะ
อืม
สรุปสุดท้ายของชีวิตก็คือพอเราตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาแม้แต่ที่เนี่ยช่องเขาขาด คนเอาชีวิตมาทิ้งแล้วสุดท้ายก็เหลือเป็นเพียงแค่แบบอนุสรณ์แล้วเราไม่สามารถเอาอะไรกลับไปได้ ดังนั้นชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปจากนี้คือการทำให้ข้างในตัวเองสงบ ไปเรียนรู้สิ่งที่เราเคยคิดว่ารู้ แล้วตอนนี้ก็รู้แล้วว่าไม่ได้รู้จริงหรอก
ไม่รู้ <laughs> ฉันรู้ว่าฉันไม่รู้อะไรเลย
ก็ ใช่ <laughs>